สวยจริงๆครับผมนี่ครับ มันก็จะเป็นต้นมะขามครับผม ต้นมะขามก็จะมีต้นกล้วยไม้ล้อมรอบแล้วก็ต้นดาวเรืองนะครับ นี่ครับแบบนี้เลยครับ ก็เต็มไปด้วยดอกไม้ครับผม สวัสดีครับสบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเด้อ มื้อนี้ต้อมกาอยู่ที่หน้าศาลฎีกานะครับผมนี่ครับบรรยากาศ ก็เต็มไปด้วยดอกไม้นะครับผม สองฝากฝั่งนะครับนี่ครับ เป็นดอกกล้วยไม้ครับผมนี่ครับ สองฝั่งถนนนะครับผมนะครับ ด้านในก็จะเป็นดอกกล้วยไม้สีม่วงนะครับผมด้านนอกก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ สวยมากครับผม ก็จะมีเจ้าหน้าที่ไว้ ให้ความดูแลอยู่นะครับผมสำหรับต้นไม้นะครับ นี่นะครับจะเป็นต้นกล้วยไม้ครับผม นี่ครับสวยมากนะครับผม สวยจริงๆครับผมนี่ครับ มันก็จะเป็นต้นมะขามครับผม ต้นมะขามก็จะมีต้นกล้วยไม้ล้อมรอบแล้วก็ต้นดาวเรืองนะครับ นี่ครับแบบนี้เลยครับ ก็เต็มไปด้วยดอกไม้ครับผม สองฝากฝั่งก็เต็มไปด้วยกล้วยไม้อย่างสวยนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับผม ว้าวกระรอก นี่ครับ เพิ่นประดับด้วยต้น กล้วยไม้นะครับตามต้นไม้นะ นี่ครับก็ตกแต่งอย่างสวยงามนะครับผม นี่ครับ ต้นกล้วยไม้ตลอดสายเลยครับผม นี่ครับ ต้นกล้วยไม้นะครับ ถ้าทำแบบนี้แบบว่า ตลอดเส้นทางนี่บอกได้ว่าสวยนะ อันนี้ก็จะเป็นฤดูฝนด้วยนะครับผม ฝั่งนั้นก็มีนะครับผม นี่ครับสวยมากครับผม ส่วนลาดนี้ก็จะเป็นช้างเผือกครับผม นี่ครับ เป็นช้างเผือกแบบนี้นะครับผม ทางม้าลายก็ ทาสีใหม่นะครับ เต็มไปด้วยดอกไม้ครับผม นี่ครับเต็มไปด้วยดอกไม้ครับผม ตอนนี้ต้อมกาอยู่ที่ถนนราชดำเนินกลางนะครับผม นี่ครับตามถนนเขาก็ ประดับต้นไม้นะครับตามถนนนะครับ เขาก็ประดับต้นไม้นะ อันนี้จะเป็น จักรยานนะครับผมเอาไว้สแกนนะครับผมสำหรับนักท่องเที่ยวนะ ที่ต้องการไซส์นะครับผมนะครับ ถ้าเป็นบ้านผมนี่หายนะ ถ้าเป็นบ้านผมนี่หายนะครับผม นะครับต้นกล้วยไม้ เขาก็จะประดับแบบนี้ครับผม สวยนะครับ นี่ครับถนนราชดำเนินกลางล่าสุดเป็นแบบนี้นะครับผม เต็มไปด้วยต้นไม้ครับ เต็มไปด้วยต้นไม้นะครับผม ครับสวยมากครับเป็นต้นกล้วยไม้ครับ ตรงนี้เขาก็มี ที่ให้ทิ้งขยะด้วยครับผมนะครับจะเป็นขยะทั่วไปแล้วก็ขยะรีไซเคิลนะครับผม3ถังนะครับผม นี่สะอาดมากครับนี่ครับ จะเป็นต้นกล้วยไม้ครับผม วันนี้ก็จะมีขบวนเสด็จด้วยนะครับผม วันนี้นะ นี่ครับลาดนั้นก็มีครับโอ้ต้นไม้ครับผม สวยมากครับนี่ครับ ตอนกลางคืนนี้จะสวยนะครับผม กลางคืนนี้จะมีการเปิดไฟด้วยนะครับ ตาม เกาะกลางถนนนะครับนี่ครับ ต้นไม้ก็ทำแบบนี้เลยครับผม เสาไฟนี่ก็ทาสีใหม่ครับผม ครับ ต้นไม้ครับผม เต็มไปด้วยดอกกล้วยไม้ นี่ครับสะอาดนะครับผม นี่ครับ ต้นกล้วยไม้นี่ยาวตลอดเส้นทางเลยนะครับผม
ก็ไม่ได้ทำให้คนนั่ง มีอะไรทุเรศ เขาทำให้หมานั่ง
นี่ครับตามถนนราชดำเนินกลางนะครับผม กาเป็นมาคลิปนี้ต้อมจะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะก็ฝาก PFC กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจต้อมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ